สวัสดีครับขอต้อนรับกลับสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับรายการของเราเป็นรายการที่นำเสนอข่าวสารฟุตบอลต่างประเทศนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันรายการของเราจะอัพคลิปลง YouTube ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลาประมาณบ่ายโมง ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันเข้ามาดูคลิปของเรากันเยอะๆนะครับแล้วก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ วันนี้เรามีข่าวอัปเดตพ่อของลุยดิอาซที่ถูกกลุ่มกบฏ ELN ลักพาตัวไปมาฝากและยังมีข่าวการเสริมทัพของทีมใหญ่ๆมาฝากกันด้วยตอนนี้เราไปดูผลบอลที่ลงเล่นกันเมื่อวานนี้กันก่อนดีกว่าไปเริ่มกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเมื่อวานฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษลงเล่นกันทั้งหมด2คู่ทีม Nottingham Forest เปิดบ้านชนะทีมแอสตันวิลล่า2-0 ส่วนคู่ดึกทีมลูตันทาวน์เปิดบ้านเสมอกับทีมหงแดง liverpool 1-1 ผลเสมอในนัดนี้ของทีมหงแดงทำให้พวกเขาทำอันดับแซงทีมอาร์เซนอลขึ้นไปอยู่อันดับที่3แทนโดยมีคะแนนเท่ากับทีมปืนใหญ่แต่ลูกได้เสียดีกว่าและถึงแม้ว่าทีมแอสตันวิลล่าจะบุกไปแพ้ทีมฟอเรสต์แต่ก็ยังรั้งอันดับ 5 อยู่เหมือนเดิมข้ามไปดูลีกบุนเดสลีกากันบ้างเมื่อวานมีการลงเล่นกันทั้งหมด2คู่เช่นกันทีมวอล์ฟบวกเสมอทีมเบรเมน2-2 และทีมไฮเดนไฮม์ชนะทีมสตุตการ์ด2-0 ผลจากการที่ทีมม้าขาวสตุตการ์ดแพ้ในนัดนี้พวกเขายังอยู่ในอันดับที่ 3 เหมือนเดิมแต่พวกเขาถูกทั้งทีมเสือใต้และทีมห้างขายยาทำคะแนนทิ้งห่างไปแล้วถึง 5 และ 7 คะแนนตามลำดับไปดูลีกลาลีกาสเปนกันบ้างทีมใหญ่ๆที่ลงเล่นกันเมื่อวานนี้มีอยู่ด้วยกัน2คู่ทีมบาเลนเซียชนะทีมกรานาดา1-0 และทีมชุดขาวเรอัลมาดริดทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับทีมราโยบาเยกาโน0-0 จากการที่ทีมชุดขาวทำได้แค่เสมอในนัดนี้ส่งผลให้ทีมคิโรนายังคงนำเป็นทีมจ่าฝูงต่อไปและทำให้ทีมบาซ่าทำคะแนนไล่จี้ขึ้นมาเหลือแค่2แต้มไปดูลีกอิตาลีกันบ้างทีมใหญ่ๆที่ลงเล่นกันก็มีด้วยกัน2คู่ทีมหมาป่าโรม่าเปิดบ้านโกงความตายพลิกชนะทีมเลเช่2-1 นัดนี้ลูกากูยิงประตูชัยได้ด้วยและทีมยูเวนตุสบุกไปชนะทีมฟิออเรนติน่า1-0 ได้ประตูชัยตั้งแต่ต้นเกมนาทีที่ 10 การที่ทีมยูเวนตุสชนะในนัดนี้ทำให้ทีมอันดับบนๆในตารางการโชเซเรียอาอิตาลีในสัปดาห์นี้มีอันดับไม่เปลี่ยนแปลงจ่าฝูงยังคงเป็นทีมอินเตอร์มิลานมีอยู่ 28 แต้มตามมาด้วยทีมยูเวนตุสเป็นทีมอันดับ 2 26 แต้มและทีมเอซีมิลานตามมาด้วยอันดับ 3 22 แต้มส่วนทีมนาโปลีตามมาเป็นทีมอันดับ 4 21 แต้ม ไปดูลีกเอิงฝรั่งเศสลีกสุดท้ายกันบ้างเมื่อวานนี้มีทีมลงเล่นกันมากมายแต่ทีมใหญ่ๆมีทีมลงเล่นทั้งหมด 3 ทีมทีมนิสทีมของท่านเซอร์จิมเปิดบ้านชนะทีมแรน2-0 ทีมลียองเสมอทีมเม็ด1-1 และทีมโมนาโกชนะทีมเบรส2-0 ผลชนะในนัดนี้ของทีมนิสทำให้พวกเขาแซงทีมเปแอสเชขึ้นนำเป็นจ่าฝูง 25 แต้มทีมเปแอสเชตามเป็นทีมอันดับ 2 24 แต้มตามมาด้วยทีมโมนาโกทีมอันดับ 3 23 แต้มส่วนผลบอลคู่อื่นรายการอื่นๆเพื่อนๆสามารถดูได้จากทางหน้าจอได้เลยครับตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า ข่าวแรกประจำวันนี้ไปกันที่ทีมแอสตันวิลล่าเป็นข่าวการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะ ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานแบบ exclusive ว่าสโมสรแอสตันวิลล่าทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมตัวเจรจาเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับรอรี่วิลสันนักเตะกองหน้าทีมชาติสกอตแลนด์ชุด U21 อายุ 17 ปีของทีมสิงห์พยองแอสตันวิลล่าโดยที่ทีมวิลล่ามีแผนที่จะขยายสัญญานักเตะออกไปจนถึงเดือนมิถุนายน ปี 2025 ในฤดูกาลนี้นักเตะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมากเขาลงเล่นให้กับทีมแอสตันวิลล่าชุดเยาวชนไปแล้ว 9 นัดแต่เขายิงประตูไปแล้วถึง 15 ประตูตอนนี้เขาจึงถูกหลายๆสโมสรจับตามองกันอยู่ ข่าวต่อไปเป็นข่าวอัปเดตความคืบหน้าเรื่องของพ่อของหลุยส์ ดิอาซที่โดนกลุ่มกบฏ ELN ลักพาตัวไปเมื่อวานนี้หลุยส์ ดิอาซนักเตะหงส์แดง liverpool ได้ลงเล่นให้กับทีมต้นสังกัดในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ทีม liverpool บุกไปยันเสมอทีมลูตันทาวน์1-1 ซึ่งก็เป็นทางหลุยส์ ดิอาซที่ยิงประตูตีเสมอให้กับทีมหงส์แดงในนาทีที่ 90+5 ด้วยก่อนเกมในนัดนี้ทางนักเตะได้มีการโพสต์ออกแถลงการณ์ขอให้กลุ่ม ELN ปล่อยตัวพ่อของเขาและเรียกร้องให้หน่วยงานต่างๆช่วยเหลือพ่อของเขาให้กลับออกมาอย่างปลอดภัยด้วยโดยคำแถลงการของนักเตะมีใจความว่านี่ไม่ใช่การพูดในฐานะของผู้เล่นแต่วันนี้คือลูโซ ดิอาซลูกชายของหลุยส์มานูเอล ดิอาซพ่อของผมพ่อที่ทำงานหนักเป็นเสาหลักของครอบครัวซึ่งตอนนี้เขาถูกลักพาตัวไปแล้วผมขอให้กลุ่ม ELN ปล่อยพ่อของผมโดยเร็วที่สุดผมอยากจะขอให้หน่วยงานระหว่างประเทศดำเนินการเรื่องนี้เพื่อรับประกันเสรีภาพของเขาทุกวินาทีทุกนาทีเรากังวลมากขึ้นเราไม่มีคำอธิบายถึงความรู้สึกแย่ๆของครอบครัวเราและเราจะรู้สึกเหมือนเดิมตราบเท่าที่เขายังไม่ได้กลับบ้านผมขอให้คุณปล่อยพ่อของผมในตอนนี้โดยเคารพในความซื่อสัตย์ของเขาด้วยผมอยากจะขอบคุณชาวโคลอมเบียทุกคนและประชาคมระหว่างประเทศสำหรับการสนับสนุนของคุณส่วนความคืบหน้าในการช่วยเหลือพ่อของนักเตะในตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดมีแค่ 3 วันก่อนที่มีสื่อท้องถิ่นของประเทศโคลัมเบียที่ได้รายงานว่าหน่วยย่อยของกลุ่ม ELN ได้บอกว่าเขาไม่รู้ว่าคนที่เขาจับตัวมาเป็นพ่อของนักเตะและพร้อมที่จะส่งตัวพ่อของนักเตะกลับมาในเร็วๆนี้แต่ทางช่องของเราไม่ได้รายงานข่าวนี้เพราะว่าหลังจากที่มีการเผยแพร่ข่าวนี้ออกมาไม่ได้รับการตอบรับหรือเอาข่าวนี้มาเล่นต่อจากสื่อที่มีความน่าเชื่อถือเลยผมเลยไม่แน่ใจว่าข่าวนี้เป็นข่าวจริงมากน้อยแค่ไหนจึงไม่ได้นำข่าวนี้มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ฟังกันเอาไว้ถ้าเมื่อไหร่มีข่าวอัปเดตจากสื่อที่มีความน่าเชื่อถือออกมาแล้วทางช่องของเราจะนำมารายงานให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับ ข่าวต่อไปเป็นข่าวการเสริมทัพของทีมใหญ่ๆเรามาเริ่มกันที่ทีมหงส์แดง liverpool กันก่อนถึงแม้ว่าที่ผ่านมาทีมหงส์แดงได้มีการเสริมทัพนักเตะมิดฟิลด์มาโดยตลอดแต่ก็ยังไม่พอและนักเตะมิดฟิลด์รายล่าสุดที่ทีมหงส์แดงได้ให้ความสนใจคืออังเดรนักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลอายุ 22 ปีของทีมฟลูมิเนเซ่ทีมในลีกประเทศบราซิลซึ่งทีมหงส์แดงได้สนใจในตัวนักเตะรายนี้มานานแล้วไม่ใช่แค่ทีม liverpool ที่สนใจในตัวนักเตะรายนี้เท่านั้นยังมีทีมอาร์เซนอลและทีมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่เช่นกันแต่ในระยะหลังๆมานี้ข่าวของนักเตะรายนี้กับทีม liverpool ได้เงียบหายไป ทำให้มีข่าวลือว่าทีม liverpool ได้เลิกสนใจในตัวนักเตะรายนี้แล้วทำให้ฟาบริซิโอโรมาโนได้มีการรายงานออกมาว่า สาเหตุที่ช่วงนี้ไม่มีการอัปเดตข่าวนี้ออกมา เนื่องจากรอบชิงชนะเลิศโคปาลิเบอร์ตาโดเรสเป็นสิ่งสำคัญสำหรับอังเดร และเขาไม่ต้องการให้มีสิ่งรบกวนใดๆมาทำลายสมาธิของเขา ตอนนี้เขากำลังโฟกัสไปที่รอบชิงชนะเลิศโคปาลิเบอร์ตาโดเรส แต่ข่าวนี้จะกลับมาคึกคักอีกครั้งในเดือนหน้า ข่าวต่อไปก็ยังเป็นข่าวการเสริมทัพของทีมใหญ่ๆ ที่ผ่านมามีข่าวออกมาว่า สโมสร manchesterunited และทีมนิวคาสเซิลได้ให้ความสนใจในตัวของอาเดรียง ราบิโอนักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศส อายุ 28 ปีของทีมยูเวนตุส เพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ นักเตะยังเหลือสัญญาอยู่กับทีมยูเวนตุสอีก1ปี เรื่องนี้ทางฟาบริซิโอโรมาโนได้มีการรายงานว่า ทีมยูเวนตุสต้องการเก็บนักเตะรายนี้ไว้ และจะเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาอย่างแน่นอน ซึ่งในขณะนี้ทางนักเตะยังไม่มีการติดต่อกับสโมสรอื่นๆ แม้ว่าเขาต้องการอยากที่จะไปเล่นในพรีเมียร์ลีกก็ตาม แต่สำหรับยูเวนตุสแล้วเขายังคงเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีม ต้องมาคอยดูกันว่า ตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ ทีมยูเวนตุสจะสามารถเก็บตัวนักเตะรายนี้ให้อยู่กับทีมต่อไปได้หรือไม่ เป็นยังไงบ้างครับกับข่าวที่ทางช่องของเราได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ